มาหัดอ่านออกเสียงภาษาไทยให้ถูกต้องไปกับพี่บัวกันนะคะ สำหรับคลิปนี้เราจะมาฝึกผันวรรณยุกต์ อักษรสูง ตอนที่ แปด ค่ะ ขอเอือเขือ เขือเอกเขือ เขือโทเขือ เขือ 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 ฉอเอือเฉือ เฉือเอกเฉือ เฉือโทเชื่อ เฉือ เฉือ เชื่อ ถอเอือเถือ เถือเอกเถือ เถือโทเทื่อ เถือ เถื่อ เทื่อ ผอเอือเผือ เผือเอกเผื่อ เผือโทเพื่อ เผือ เผื่อ เพื่อ ฝอเอือเฝือ เฝือเอกเฝื่อ เฝือโทเฟื่อ เฝือ เฝื่อ เฟื่อ สอเอือเสือ เสือเอกเสื่อ เสือโทเสื้อ เสือ เสื่อ เสื้อ หอเอือเหือ เหือเอกเหื่อ เหือโทเฮื่อ เหือ เหื่อ เฮื่อ หากน้องๆถูกใจเนื้อหาในคลิปนี้ของพี่บัวนะคะ สามารถกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ หรือคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกับพี่บัวได้ค่ะ ว่าอยากให้พี่บัวอ่านออกเสียงคำไหน หรือทำคลิปเกี่ยวกับภาษาไทยในเรื่องใด แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ